สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motor Vibes ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ที่ทั้งล้ำยุคเทคโนโลยีจัดเต็มและดีไซน์เหนือชั้น และวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถไฟฟ้าสุดหรูจากประเทศจีน ที่กำลังเป็นกระแสแรงสุดๆ ในปี สองพันยี่สิบหก คันนี้คือ XPeng X เก้า รถ เอ็ม พี วี ไฟฟ้าที่หลายคนเรียกกันว่า เรือธงแห่งอนาคตของ XPeng Motor เลยก็ว่าได้ บอกเลยว่ารถคันนี้ไม่ใช่แค่สวยแต่ยังอัดแน่นด้วยนวัตกรรมระดับ high-end และดีไซน์ที่แตกต่างจากทุกคันในตลาดปี สองพันยี่สิบหก เอาละครับเรามาเริ่มทำความรู้จักกับ XPeng X เก้า กันเลย ก่อนอื่นมาดูที่ภาพรวมของดีไซน์ภายนอกกันก่อน XPeng X เก้า ถูกออกแบบในแนวคิด Aerospace Design หรือการออกแบบแนวอวกาศซึ่งให้ความรู้สึกเรียบหรูทันสมัยและล้ำอนาคตอย่างแท้จริงตัวรถมาในรูปแบบ เอ็ม พี วี ไฟฟ้าเต็มระบบแต่กลับมีเส้นสายที่คล้ายรถสปอร์ตผสมอยู่เล็กน้อยทำให้ดูไม่เท่าเหมือน เอ็ม พี วี ทั่วไป ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix Design บางเฉียบเชื่อมต่อกันด้วยแถบไฟ Daytime Running Light ยาวเต็มหน้ารถทำให้เวลามองตอนกลางคืนดูโดดเด่นมากมากส่วนกระจังหน้าก็เป็นแบบปิดทึบตามสไตล์รถไฟฟ้า โดยมีโลโก้ XPeng ขนาดใหญ่ตรงกลางที่ดูเท่และมีเอกลักษณ์ ด้านข้างของ เอ็กซ์ เก้า ดูมีความโฉบเฉี่ยวเส้นหลังคาลาดลงเล็กน้อยให้ความรู้สึกคล้ายรถ crossover หรือมินิวานสไตล์ยุโรปล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วเพิ่มความสปอร์ตและประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเปิดได้แบบอัตโนมัติ เพียงแค่แตะเบาๆ หรือใช้ระบบสั่งการด้วยเสียงก็สามารถเปิดได้ทันที สะดวกสุดๆสำหรับครอบครัวยุคใหม่ ด้านท้ายของ XPeng เอ็กซ์ เก้า ก็เท่ไม่แพ้กันครับด้วยเส้นไฟท้ายแบบ Full Width แอล อี ดี ที่ลากยาวเต็มความกว้างของตัวรถ พร้อมไฟเลเซอร์สัญลักษณ์ เอ็กซ์ เก้า ที่ส่องขึ้นมาบนพื้นเมื่อเปิดท้ายรถ เป็น detail เล็กๆ ที่บอกได้เลยว่าผู้ผลิตใส่ใจในทุกมุม ต่อมามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ บอกเลยว่าเข้ามาแล้วให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในยานอวกาศระดับหรูเลยทีเดียว ภายในตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมทั้งหนังแท้และวัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูง มีให้เลือกทั้งโทนสีขาวครีมและเทาดำ XPeng เอ็กซ์ เก้า เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อครอบครัวและการเดินทางระยะไกล จึงมาพร้อมกับที่นั่ง หก ที่แบบ captain seat ทั้งหมดมีระบบนวดอุ่นและระบายอากาศในทุกที่นั่งแถวที่ สอง ยังสามารถปรับเอนได้แบบเต็มที่พร้อมที่วางเท้าในตัว เรียกได้ว่านั่งสบายเหมือนอยู่ในห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่ หน้าจอกลางของรถใช้แบบ โอ แอล อี ดี ขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วรองรับความละเอียด สี่ เค แสดงผลได้ชัดเจน แม้กลางแดดจ้าส่วนหน้าจอด้านหน้าผู้ขับก็เป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบ ขนาด สิบจุดสอง นิ้ว และมีจอ Head Up Display แบบ เอ อาร์ ที่ฉายข้อมูลขึ้นกระจกหน้า อีกหนึ่งจุดที่น่าทึ่งคือระบบเสียงของ XPeng เอ็กซ์ เก้า ใช้ลำโพงของ Dynaudio ทั้งหมด ยี่สิบสอง จุดรอบคันให้เสียงรอบทิศทางแบบ สาม มิติเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ส่วนตัวเลยทีเดียว และแน่นอนครับจุดเด่นสำคัญของ XPeng X เก้า คือเทคโนโลยีอัจฉริยะเต็มรูปแบบ ตัวรถมาพร้อมระบบขับขี่อัตโนมัติ XNGP รุ่นล่าสุดของ XPeng ที่สามารถขับเองได้ในเมืองทางด่วน หรือแม้แต่จอดรถเองโดยไม่ต้องจับพวงมาลัย ตัวระบบนี้ใช้เซ็นเซอร์ LiDAR คู่กล้องความละเอียดสูง แปด ตัวและเรดาร์รอบคันทำให้สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางและผู้คนได้แม่นยำสุดๆ นอกจากนี้ยังมีระบบ เอ ไอ Assistant ที่ชื่อว่า Xiao P ซึ่งสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เกือบทุกอย่าง เช่นปรับอุณหภูมิเปิดหลังคาเปิดเพลง หรือแม้แต่บอกเส้นทางโดยระบบจะตอบกลับด้วยเสียงเสมือนผู้ช่วยส่วนตัวจริงๆ ทั้งยังเรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับ เพื่อปรับโหมดการขับให้เข้ากับสไตล์ของแต่ละคนด้วย ในส่วนของขุมพลัง XPeng X เก้า ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบ Dual Motor ให้กำลังสูงสุด ห้าร้อย แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สี่จุดห้า วินาทีเท่านั้นถือว่าแรงมากสำหรับรถ เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่ แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบบลิเธียมไอออนความจุ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงรองรับระบบชาร์จเร็วแบบ แปดร้อย โวลต์ สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาแค่ ยี่สิบ นาที และเมื่อชาร์จเต็มสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดประมาณ เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีน นอกจากนี้ยังมีระบบ วี สอง แอล หรือ Vehicle to Load ที่สามารถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ภายนอก เช่นคอมพิวเตอร์เต็นท์หรือเครื่องชงกาแฟเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบแคมป์หรือเดินทางไกล ช่วงล่างของ XPeng X เก้า ก็ไม่ธรรมดาเพราะใช้ระบบกันสะเทือนแบบถุงลม Air Suspension พร้อมระบบปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนน สามารถยกตัวขึ้นเมื่อต้องขับบนเส้นทางครุขระ หรือปรับให้เตี้ยลงเพื่อความสปอร์ตเมื่อต้องการความเร็ว เสริมด้วยระบบควบคุมการเข้าโค้งแบบ Dynamic Steering ทำให้ควบคุมรถได้มั่นใจในทุกสถานการณ์ สำหรับระบบความปลอดภัย XPeng X เก้า จัดเต็มไม่แพ้รถยุโรปมีทั้งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive ระบบตรวจจับมุมอับสายตาระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติและระบบช่วยหลบหลีกสิ่งกีดขวางอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีโหมด Sleep Mode สำหรับผู้โดยสารตอนหลังที่สามารถปิดเสียงแจ้งเตือนและลดแสงไฟในห้องโดยสารเพื่อให้หลับได้อย่างสบายระหว่างเดินทางยาวๆถือเป็นฟีเจอร์ที่ใส่ใจผู้ใช้สุดๆ XPeng X เก้า ยังมาพร้อมหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ที่สามารถปรับแสงได้อัตโนมัติ ป้องกันรังสี ยู วี ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และเปิดได้ด้วยระบบสัมผัสเดียว นอกจากนี้ยังมี ambient light รอบห้องโดยสารที่เปลี่ยนสีได้กว่า สองร้อยห้าสิบหก เฉดสีเพื่อสร้างบรรยากาศที่เข้ากับอารมณ์ของผู้โดยสารในแต่ละช่วงเวลา ถ้าพูดถึงราคากันบ้างตอนเปิดตัวในจีนราคาของ XPeng X เก้า เริ่มต้นที่ประมาณ ห้าแสนหกหมื่น หยวนหรือราวๆ สองจุดเก้า ล้านบาทไทยและรุ่นท็อปสุดอยู่ที่ประมาณ หกแสนแปดหมื่น หยวนหรือราวๆ สามจุดหก ล้านบาทไทยซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและความหรูหราที่ได้ แน่นอนว่า XPeng ตั้งเป้าจะนำรุ่นนี้ออกขายในตลาดโลก ทั้งยุโรปและตะวันออกกลางในปี สองพันยี่สิบหก และกำลังเจรจาเพื่อขยายตลาดเข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยด้วยถ้าเข้ามาจริงบอกเลยว่าจะเป็นคู่แข่งตัวแรงของรถอย่าง Toyota Alphard Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า และ Lexus แอล เอ็ม อย่างแน่นอน โดยรวมแล้ว XPeng X เก้า เป็นรถที่รวมความล้ำความสะดวกสบายและความปลอดภัยไว้ในคันเดียวเรียกได้ว่าเป็นอนาคตของรถ เอ็ม พี วี ไฟฟ้าอย่างแท้จริงเหมาะกับทั้งครอบครัวและผู้บริหารที่ต้องการความหรูและเทคโนโลยีระดับสูงสุดในตลาดตอนนี้ และทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ XPeng X เก้า รถไฟฟ้าอัจฉริยะรุ่นใหม่จาก XPeng Motor ที่จะมาสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการรถไฟฟ้าในปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณชอบรถที่ทั้งแรงหรูและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ XPeng X เก้า คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาดเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Motor Vibes ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ